Isuzu MU-X นะคะ คันนี้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ยอดนิยมขายดิบขายดีเลย คันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ มาดูรถเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัดสดก็ได้แบบสบายไม่ต้องผ่อน แต่ถ้าใครอยากจะผ่อนนะคะ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะลูกค้า ผ่อนตลอดสัญญาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทฟรีดาวน์ค่ะ แต่ถ้าผ่อนถูกลงก็ดาวน์เพิ่มได้เลยนะคะ ตามสะดวกเนาะ คันนี้ไม่สี่หมื่นโลนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอนะคะกว้างๆสามารถ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ หัวเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็สลับแบบว่าเขาติดสติกเกอร์ Kevlar มาให้สวยๆเลย เบรกมืออยู่ตรงนู้นเนาะ กระจกไฟฟ้าแล้วก็เบาะปรับจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ตัวนี้ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลย เม็ดอาร์คเดิมๆ อ่า แล้วก็น็อตเดิมๆเนาะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคาซีตัวถังมาแน่นอนนะจ๊ะ เบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตัดดำสวยๆ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุด แล้วก็กล้องถอยนะคะ เวลาเราจะเปิดประตูเราก็กดปุ่ม นิดเดียว เอาใหม่ค่ะ อ่ะ อ่า กดผิดนะคะเมื่อกี้ กดติดเดียวนะคะ ขึ้นให้เลยลูกค้าไม่ต้องใช้แรงในการเปิดเนาะ ชุดบล็อกแม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ เบาะสามารถพับลงได้ใส่ของได้อีกเยอะเลย ถ้าเกิดใช้ของเสร็จแล้วเราก็กดปิดครั้งเดียวพอ รถเดิมๆนะคะ ฝั่งนี้ สวยงาม Isuzu MU-X นะคะสำหรับลูกค้าค้าขายเกษตรกร รัฐวิสาหกิจนะคะ เป็นเอ่อ นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย นิยมใช้รุ่นนี้มากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าถึกทนนะ ใครที่สนใจอยากจับอยากจองนะคะ อยากเป็นเจ้าของทักมาได้เลยเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้ว ต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านค่ะ